ตอนนี้
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็นานาก็ปามาตีผึ้งนะครับผม
เริ่มยากไปนั่นนะ
หมายต่ำๆนะผม
ของ มันกดอยู่
นู่นนะผมผึ้งอยู่ในโน้น รังสั้นนิดเดียวแต่ยาวยาวมากไม่รู้ยังไงครับ
ว่าหน้ามั่มอยู่นะ
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันครับผม
มันเลยไปออกลุย
เดี๋ยวมันยันลงลางมากรังนี้
เออ ยาวหนึ่งลางแต่มันยาว ไปดู
นี่ครับผมครบเราก็ตามมาเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลุยกันครับผม
ว่าหน้ามั่มรู้เนี่ยแบบนี้อย่าเดิน ลองก่อน
ไปลุ้นกันว่าจะมีเยอะไหมครับผม
เราไม่ไปเลยแต่
โอเคครับท่านผู้ชมครับผมจุดกบลุยกันเลยนะครับ รอกบมีฟันนะผมแล้วก็จะเป่าเข้าไปที่รังผึ้งนะครับผม มาครับผม นี่กบเริ่มติดแล้ว ให้ฟันนำตางนะครับ โอเคครับพี่น้อง ผึ้งโดนฟันแล้วนะครับผม นานาก็จะเข้ามาดูแต่ไม่กล้านะครับผมก็ตีนานาก็ทุกปีนะครับผมผึ้ง ต้องให้โดนฟันทั้งสองนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ โอเคครับผมผึ้งสะดุ้งฟันแล้ว เข้ามาแล้วครับผมก็ หมายต่ำๆครับรังแรกนะครับผมของนานาเขานะครับผมปีนี้รังแรกของผมผมก็ประเดิมมาแล้ว รังนี้ก็เป็นรังที่สองนะครับผม หนามเยอะครับ นี่ครับพี่น้อง สวยมากครับผม น้ำยังไม่ปิดตานะครับผม นี่เลยครับผมนี่คือก้อนหัวน้ำด้านบนนะครับผมส่วนด้านล่างก็จะเป็น ตัวห่อน วางกบแป๊บนะครับผม นี่ครับผมเห็นกันไหมครับ รังที่สองนะครับท่านผู้ชมครับผมของปีนี้นะครับผม รังที่สองมาตีของเพื่อนนะผมไม่ได้เจอเองนะครับผม โอ้ทุกปีผมก็จะหาอยู่บริเวณนี้ผมแต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้มาหาผมบริเวณนี้ให้น้าเขาหานะครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมโบกแล้วครับผม ไม่ช้าผมเดี๋ยวมืดครับผม กบต้องให้มีฟันอยู่ตลอดนะครับผม โอเคครับผมเรามาตัดโคนน้ำหวานเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ตัดเกสรก่อนนะครับผม เราเป็นเกสรผึ้งนะครับผม ก็ดอกไม้ในป่านะผมนานาชนิด ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้างในป่ามันมีดอกไม้เยอะ ตัวเข้าเยอะนะ ตัวเข้าเยอะต้องให้ฟันมีเยอะนะผม อันตรายครับผม การตีผึ้งเราอย่าไปตกใจนะผมถ้ามีผึ้งบินเข้ามาเยอะเราก็ต้องใจเย็นนะผมพยายามให้ครบมีฟันไว้นะครับ ฟันเยอะเราก็จะได้ผึ้งได้นะครับท่านผู้ชม ผึ้งหน้านี้ยังไม่ดุนะผมผึ้งจะไปดุช่วง เวลาหน้าฝนนะครับ หน้าช่วงฟ้าร้องอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เลยครับผมน้ำหวานนะ นี่เลยครับผม มีตัวลงเยอะนะท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ก็คือน้ำหวานนะผมได้มาแล้ว ต้องใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะกันตัวเพื่องานตามนะ น้ำสวยนะผมแต่ว่า มีน้อย ก็มาขอตัวห่อนไปกินบ้างนะผมก็เอามาเยอะนะผม ฟันต้องมีอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ต้องให้ฟันมันมีอยู่ตลอดเราก็จะได้ ผึ้งก็เราก็จะได้ไล่ผึ้งไปด้วยครับผมผึ้งจะได้ไม่มากวนเรานะครับผม ทีนี้ก็จะขอตัวอ่อนไปกินนะผม ก็ไม่ได้เอาไปหมดนะผมก็เอาไปบางส่วนนะผม นี่นะครับผมก็แต่ที่มันเคๆเราก็จะไม่เอานะผม โอเคนะครับผม ภาพไม่รู้จะได้ไต่ <laughs> ไม่รู้ภาพจะออกมาดีไหมครับผมก็อย่าว่ากันนะครับผม โอเคครับผมคลิปยังได้ไต่อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเชิญด้านนอกเลยนะครับท่านผู้ชมผมก็ นี่ครับผมก็เหลือไว้นะครับผมเหลือไว้ก็พอประมาณนะผมเหลือไว้ให้เขาได้ตอดรังหรือว่าเราก็ค่อยมาลุ้นกันรอบสองว่าเขาจะอยู่ต่อไหมนะครับผม เหลือประมาณนี้ครับผมตัวอ่อนก็ยังมีอยู่ตั้งแต่เกตั้งแต่อ่อนนะผมโอเคครับ เดินออกนะผมให้ผึ้งตัวผึ้งงานเข้ามาเกาะ โอเคครับพี่น้องทุกท่านนะผมนี่ครับผมผลงานนะครับผมนี่ก็คือก้อนน้ำหวานประมาณ
น้ำรู้ไหมน้ำรู้ น้ำรู้ เออ
1 กิโลกับ3 ขีดน่าจะได้ครับผมประมาณ1 ขวดโอ่งนะครับผม
นับปิดตาเลยกันเนี่ย
ถือว่าเยอะนะครับผมกับ
นั่นปิดตา
นี่เลยครับผมแล้วก็ได้เกสรมานิดนึงแล้วก็ตัวฮอนมา1เป็นด้วยครับผม พอได้ไปกินกับน้ำหวานนะผมตัวฮอน นี่นะครับผมยังไม่ยาจันหรือว่าไม่ปิดตานะผม น้ำหวานยังเหลวๆแล้วก็น่าจะออกเปรี้ยวๆสักหน่อยผมช่วงนี้มันยังไม่หวานเข้มนะผม ต้องไปช่วงเดือน4เดือน4น้ำหวานจะหวานเข้มแล้วช่วงนี้ยังเปรี้ยวๆอยู่
แต่ก้มดีว่า
มันยังเหลวๆนะครับท่านผู้ชม
แต่ลำพึ่งก้ม
นี่ครับผมนะคนที่เจอนะผม ตามตัวกินน้ำมานะครับผม ก็ ผมก็ได้แกมาตีให้นะครับผมไม่ได้มาตามด้วย โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามชมมาโดยตลอดนะผมสวัสดีครับผม